ติ๊งนอง ติ๊งนอง ผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพท ช้อปปิ้งผ้าไหมลายทางด่วนสามตะกอย้อมสีเคมี 1 คูณ 2 เมตร มีให้เลือก 01 ถึง 10 ค่ะ เป็นสีตามภาพถ่ายทำสีจริงใกล้เคียงมากที่สุด เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องดูสีแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นสีจริงแล้วค่ะ ถ้าจะ F มาก็คือบอกไกด์แพทว่าเบอร์ 01 10 หรือว่า 09 นะคะ ติดต่อไกด์แพท 081-257-1709 081-257-1709 ค่ะ ก็คือให้โทรมาสายตรงของไกด์แพท แล้วบอกว่าเลือกเบอร์อะไรนะคะ และหลังจากนั้นค่อยแอดไลน์ เพราะว่ามีการถ่ายทอดสดแล้วมีการ F ผ้าไหม หลังจากถ่ายทอดสดบอกว่าจองเบอร์นั้น แต่ว่าไม่รับสายแล้วติดต่อกลับไม่ได้ เพราะว่าท่านไม่ทิ้งเบอร์สายตรงไว้ จึงขออนุญาตว่าท่านใดจะช้อปปิ้งกับไกด์แพท ให้เซฟเบอร์นี้แล้วโทรเข้ามาว่าเลือกเบอร์อะไร แล้วก็หลังจากนั้นค่อยแอดไลน์ และต่อไปก็สามารถสื่อสารผ่านช่องทางได้ ถ้าเกิดว่าเคยได้ซื้อ CF กับไกด์แพท เพราะว่าไกด์แพทจะติดต่อกับทุกท่านได้ เพราะฉะนั้นให้สิทธิ์เพื่อนๆนะคะ ให้ท่านได้รับชมและช้อปปิ้งพร้อมกัน โดยท่านใดโทรมาก่อนจะได้สิทธิ์ก่อนในเบอร์สายตรงที่หาไกด์แพทนะคะ ท่านใดแอดไลน์ไว้ก่อนหน้านั้นเข้ามาได้ค่ะ ไกด์แพทเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติ ทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องไกด์แพท แต่อันดับหนึ่งท่านต้องทักทายว่ารับชมจากจังหวัดอะไร และเบอร์โทรสายตรงทิ้งไว้ ถ้าเกิดว่าสนใจผ้าไหมผืนไหน ไกด์แพทจะได้บอกว่ารับจองและยอมรับเงื่อนไขนี้ เพราะว่ามีการให้สิทธิ์ตัวเอง แต่ว่าไม่ให้สิทธิ์เพื่อน เพราะฉะนั้นจึงขอใช้สิทธิ์นี้ให้ท่านที่โทรเข้ามาเป็นสายตรงก่อนนะคะ แล้วค่อยแอดไลน์ค่ะ เพราะฉะนั้นเบอร์ 01 ถึง 10 คุณผู้ชมชอบสีไหนเบอร์ไหนตามภาพเลยค่ะ สีเขียว สีน้ำเงิน สีแดงเลือดหมู สีฟ้า สีตรงภาพ ถ่ายทำเป็นสีจริงมากที่สุด ไม่ซื้อไม่ว่ากันค่ะ ให้ชมเพลินๆ กดถูกใจเป็นกำลังใจนะคะ มาลุ้นกันว่าจะถึง 15,555 คนในวันไหน ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการถ่ายทำนะคะ เป็นงานทอจากอำเภอศีขรภูมิ ทอแน่นๆนะคะ เรียกว่าถ้าไม่ดีสีไม่สวยไม่นำมาโพสต์ค่ะ เพราะฉะนั้นลายทางด่วนนี้ถ้านำไปตัดผ้าถุงสำเร็จ โชว์ทางลายด้านล่างจะสวยงามมากๆ ผ้าไหมเมื่ออยู่ในตัวคนจะมีมิติและงดงามทุกผืนค่ะ เพราะฉะนั้นสวยทุกผืนมีคุณค่าทุกผืน เป็นผ้าไหมทอมือจากอำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ติดต่อไกด์แพทมาได้ค่ะ 081-257-1709 081-257-1709 ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ทุกคลิปให้ไกด์แพทด้วยนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ถ้าเกิดว่าไกด์แพทกำหนดเงื่อนไขนี้ เพราะว่าบางท่านจองแล้วไม่ติดต่อกลับมา เพื่อนๆจะซื้อก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ไวค่ะ ให้สิทธิ์ทุกท่านเท่ากันหมด รักทุกคน คิดถึงทุกคนที่เคยรับชมแล้วกลับมารับชมใหม่ ยินดีต้อนรับสู่ช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพท เดิมชื่อช่องวิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพท เปลี่ยนชื่อช่องมาเพื่อให้ท่านเสิร์ชข้อมูลเจอผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพท ทุกเรื่องราวเกี่ยวกับเส้นไหมที่นี่ค่ะ 0812571709 เลือกเบอร์ที่ชอบ อยากได้เบอร์ที่ใช่ โอนเงินหรือว่าเก็บเงินปลายทาง คุณเลือกได้ค่ะ ไกด์แพทรออยู่นะจ๊ะ